ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมานะครับมาดูห่านนะครับในเมือง ก็มีอยู่หลายตัวนะครับตอนนี้ก็ นี่คู่นี้นะฮะ มาเลยห่านห่าน ห่านแปดแปด นี่นะครับ เดินขึ้นมาแล้วโอ้โห เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับนี่ ลูกห่านกับห่าน โอ้มีหลายตัวนะเนี่ย นี่เดินข้ามมาแล้วโอ้ยมีกี่ตัวครับน้องนิด น้องนิดมีกี่ตัว เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจะมีลูกสองตัวนะครับแล้วก็ นี่นะครับลูก ห่านนะครับ จะเดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว เราพยายามหาอาหารนะไปเรื่อยๆนะครับ อยู่บริเวณแถวนี้ น้องนิดไปนะจับ นี่ มันกัดไหมน้องนิด ไม่นะ มันก็พยายามหาอาหารบริเวณนี้นะครับ ชีวิตยังมีชีวิตต้อง อยู่กับสังคมนี้ให้ได้นะครับ เราเป็นมนุษย์นะครับเราก็ มาดูธรรมชาติของเขานะครับที่จะ ทำมาหากิน ในเมืองนะครับก็คือเป็น นี่นะฮะมีหลายตัว นี่นะครับก็ไปบ้านสไลเดอร์แล้วนะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวจำนะครับโครงเหล็กจำ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ก็ใช้ได้นะ อย่านึกว่าเป็นแกงนะไปแกงคั่วแกงอะไรอย่างนะ แค่มาถ่ายคลิปนะครับว่า บางคนก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับสำหรับสัตว์ที่อยู่ในเมือง นี่ก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะครับแล้วก็ ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะครับ นี่ มาคู่กันเลยนะเนี่ยโอ้ยมาแล้ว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  อีกตัวข้างนี้ลูกมันอยู่ไหนนะอ๋อลูกมีสองตัวนะครับ อันนี้เป็นห่านแล้วคล้ายๆเป็ดนะเป็ดมันก็จะลักษณะคอสั้นกว่านี้ แล้วก็ตัวเล็กกว่านี้นะครับแต่ว่าดีตัวใหญ่นะเขาว่าห่านจะตัวใหญ่กว่า น้องสุริศมาทำอะไรครับมาดูอะไรครับวันนี้ <laughs> มาดูอะไร มาดูอะไรคะมาดูห่าน เห็นไหมห่านมีกี่ตัว เอาครับมาดูห่านนะครับดู ช่วงฝนตกพอดีนะครับเนี่ย น้องนิดนับหน่อยว่ามีกี่ตัว นี่ธรรมชาติเขานะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณพลัสด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วย สำหรับ ช่อง RL นะครับ Animal Pet ช่วงนี้ฝนตกนะครับหาดใหญ่ยัง น้ำยังน้อยอยู่ครับถือว่าโอเคนะสำหรับพระเจ้า ที่ไม่ท่วมในหาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาดูชิวๆครับกับห่าน มันกินยอดอาหารหรือเปล่า เสียงมันดัง เน็ตดังเวอร์เน็ต เข้าไปได้เลยมั้ย ก็ ขอบคุณครับบ๊ายบายก่อน ขอบคุณค่ะบ๊ายบายก่อน <laughs> ไม่ได้มัดผมนะครับก็ โอเคนะครับขอบคุณครับ